สวัสดีครับ คลิปรอบดึก ช่องตองพรพรหมครับ วันนี้มาแจ้งให้กับท่านผู้ชมทางบ้านทราบ ผู้ที่จบปริญญาตรีนะครับฟัง ตอนนี้รัฐบาลไฟเขียว จ้างพนักงานราชการหมื่นอัตราทั่วประเทศนะครับ ติดตามข่าวจากหน่วยงานต่างๆของภาครัฐนะครับ ช่วงนี้จะมีการจ้างงานหมื่นอัตราสำหรับผู้จบปริญญาตรีไปชมไปฟังรายละเอียดครับ ที่เพจไทยคู่ฟ้าครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือเมื่อ สิบหก ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เพจไทยคู่ฟ้าเพจของรัฐบาลได้โพสต์ข่าว ไฟเขียวจ้างพนักงานราชการหมื่นอัตราบรรเทาการว่างงานบัณฑิตจบใหม่ รายละเอียดครับ ข่าวดีสำหรับน้องๆที่เพิ่งจบป.ตรีครับ รัฐบาลเตรียมจ้างพนักงานราชการเฉพาะกิจจำนวนหมื่นอัตราเพื่อเพิ่มโอกาสการจ้างงานบัณฑิตจบใหม่ในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยโดยเข้าทำงานในกลุ่มงานบริหารทั่วไปใน ยี่สิบแปด ส่วนราชการทั้งหน่วยงานในระดับภูมิภาคจังหวัดหรือส่วนกลางที่มีภารกิจสำคัญและเร่งด่วน โดยมีระยะเวลาจ้างงานไม่เกินหนึ่งปี นับตั้งแต่วันทำสัญญาจ้างหรือไม่เกิน สามสิบ กันยายน หกห้า และจะได้รับค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน ตลอดสัญญาพร้อมสิทธิประโยชน์เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับพนักงานราชการปกติ ยกเว้นการลาไปอุปสมบทหรือประกอบพิธีฮัจญ์ซึ่งกำหนดไว้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน อันนี้ยกเว้นนะครับ ขณะนี้แต่ละหน่วยงานกำลังเร่งดำเนินการจ้างพนักงานราชการและจัดทำแผนการดำเนินงานให้เรียบร้อยให้แล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคม หกสี่ โดยคำนึงถึงประโยชน์ของทางราชการและประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน ก็ติดตามข่าวนะครับ ท่านใดที่เป็นผู้จบปริญญาตรีนะก็ติดตามข่าวจากส่วนราชการต่างๆนะครับ เขาจะมีการประกาศนะ แล้วก็จ้างงานนะครับ อาจจะเป็นการคัดเลือกเป็นการสอบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะจ้างงานทั่วประเทศถึงหมื่นอัตราติดตามข่าวจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดครับช่วงนี้ครับ สวัสดีครับ